ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตา5ราศีที่เทวดาเปิดทางบังเกิดโภคทรัพย์สมหวังกับสิ่งที่รอมานานสิ่งที่เลวคนที่ร้ายจะจากไป มาดูกันว่ามีราศีไหนบ้าง ในช่วงนี้ดวงของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลงโดยอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระวังโดยหมอเค้กเมจิกสโตนได้เผยดวงชะตาของ5ราศีจากนี้ไปเทวดาจะเปิดทางจะบังเกิดโภคทรัพย์จะสมหวังกับสิ่งที่รอมานานสิ่งที่เลวคนที่ร้ายจะจากไป โดยสำหรับ5ราศีประกอบด้วย 1. ราศีกุม 2. ราศีมีน 3. ราศีพฤษภ 4. ราศีสิงห์ และ 5. ราศีกันโดยทั้ง5ราศีนี้ต่อไปนี้เทวดาจะเปิดทางจะบังเกิดโภคทรัพย์จะสมหวังกับสิ่งที่รอมานานสิ่งที่เลวคนที่ร้ายจะจากไป สำหรับดวงราศีกุมวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมเรียกได้ว่าในปี 2565 จะเป็นปีทองของชาวราศีกุมอย่างแท้จริงชีวิตจะดีตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีซึ่งจะส่งผลดวงดีไปยาวๆตลอดปีเลยทีเดียวต้องบอกว่าในปี 65 นี้ดวงจะนำพาให้ชาวราศีกุมประสบกับความสำเร็จอย่างสูงดาวพฤหัสก็ให้คุณทั้งปีดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์ของราศีกุมก็จะหลุดจากตำแหน่งที่เสียกลับมาให้คุณอีกครั้ง ซึ่งการเดินของดาวที่ดีทั้งสองดวงนี้ส่งผลให้ชาวราศีกุมจะเจอเหตุการณ์ดีๆแบบที่ 12 ปีจะเกิดขึ้น1ครั้งเท่านั้นหรือบางคนเจอจุดของความสำเร็จแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในชีวิตด้วยซ้ำในปี 65 ของชาวราศีกุมถือว่าดวงเปิดแบบสุดๆฉะนั้นถ้าใครไม่ขยับและพยายามขวนขวายหาความสำเร็จให้กับตัวเองให้รอไปอีก 12 ปีเลยทีเดียวจึงจะเจอจังหวะดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในชีวิตฉะนั้นในปี 65 นี้ขอให้ชาวราศีกุมมีความมุ่งมั่นในการสร้างตัวให้เต็มที่เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอชาวราศีกุมอยู่อย่างแน่นอนอย่าทิ้งโอกาสทองในปี 65 นี้ให้หลุดลอยไป 2. ราศีมีน 14 มีนาคมถึง 14 เมษายน เรียกได้ว่าในปี 2565 นี้นับเป็นปีแห่งการรุ่งโรจน์ของชีวิตสำหรับชาวราศีมีนเลยทีเดียว เรียกว่าถึงเวลาที่ชาวมีนจะลืมตาอ้าปากกับเขาได้สักที หลังจากดาวพฤหัสเดินเสียมาเป็นปีก่อนนี้ทำให้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ งานก็แย่มีปัญหาเข้ามาสารพัด แต่หลังจากวันที่ 8 เมษายน 65 นี้ ชีวิตของชาวราศีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันกันเลยทีเดียว โดยหลังจากวันที่ 8 เมษายน 65 เป็นต้นไป เมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวงานของชาวราศีมีน ยกหลุดออกจากภพวินาศ ซึ่งแปลว่าภพแห่งความวินาศวิบัติ หลุดเข้ามากลุ่มลัคนาของชาวราศีมีน เรียกว่าดวงมีงานมาทับตัว ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จสูงมาก มีงานอยู่เรื่อยๆ จนสำเร็จอย่างมาก ใครตกงานก็จะได้งานที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ใครคาดหวังการเติบโตก็จะสำเร็จในสิ่งที่คาดหวัง มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรียกว่าการย้ายของดาวพฤหัสมากลุ่มลัคนาของชาวราศีมีนในครั้งนี้ ส่งผลในเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายได้ด้วยเช่นกัน แม้ว่าในปี 65 นี้ชาวราศีมีนจะมีความสำเร็จด้านการเงิน แต่หามาได้ก็ต้องมีเรื่องที่ต้องจ่ายออกไปอยู่ดี ฉะนั้นใครที่อยากแก้เรื่องการเก็บเงินไม่อยู่ ก็ให้พยายามสร้างเป็นสินทรัพย์แทน เพราะถือว่าเป็นการเก็บเงินไม่อยู่ แต่เงินนั้นแปลงเป็นสินทรัพย์ก็ยังดีกว่าที่จะใช้ไปกับเรื่องที่ไม่ก่อประโยชน์สำหรับชาวราศีมีนนับว่าเป็นปีที่ดีมากๆ เรียกว่าดีที่สุดในรอบ 12 ปี เช่นเดียวกับราศีกุม เรียกว่าการที่จะมีโอกาสดีๆแบบนี้เข้ามาในชีวิตต้องรออีก 12 ปี ฉะนั้นในปี 65 นี้ ชาวราศีมีนต้องรีบกอบโกยให้เต็มที่กันไปเลย เพราะต้องบอกว่าในปี 65 นี้โอกาสสูงที่ชาวราศีมีนจะตั้งตัวได้ และเรียกว่าความสำเร็จก็แทบจะมีในทุกๆด้านเสียด้วย ทั้งการงานก็รุ่ง ความรักก็ดี การเงินก็ดี แค่ระวังเรื่องรายจ่าย จึงเรียกได้ว่าในปี 65 นี้ เป็นปีแห่งการตั้งหลักตั้งตัวของชาวราศีมีนอย่างแท้จริง 3. ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ในปี 2565 นี้เป็นปีที่ชาวพฤษภจะได้พ้นจากทุกข์จากโศกกับเขาสักที จะมีจุดพลิกผันของชีวิต เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างชัดเจน ทำให้ปี 65 เป็นปีแห่งการตั้งหลักตั้งตัวของชาวราศีพฤษภอย่างแท้จริง เพราะวิบากกรรมกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งที่ผ่านมา ชาวราศีพฤษภต้องเจอกับอิทธิพลของดาวราหูกุมลัคนามายาวนาน ทำให้ช่วงจังหวะที่ราหูครอบงำชีวิต เหมือนเงาดำที่คลุมเอาไว้ ทำให้ชีวิตไม่สามารถขยับขยาย ทำอะไรก็ติดขัดไปทุกอย่าง ซึ่งการรอคอยวันฟ้าใส วันที่จะเป็นแสงทองของชาวราศีพฤษภกำลังจะเกิดขึ้นแล้วในปี 65 นี้ ทำให้ในปี 65 ถือเป็นจุดตั้งตัวได้ของชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอน สรุปแล้วในปี 65 นี้นับเป็นปีทองแห่งชาวราศีพฤษภอย่างแท้จริง โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 30 มีนาคม 65 เมื่อดาวราหูย้ายออกจากการกุมลัคนาของชาวราศีพฤษภออกไป ทำให้ชีวิตของชาวราศีพฤษภนับตั้งแต่นั้นตลอดทั้งปี พบแต่ความสุขความสำเร็จในแทบทุกเรื่องก็ว่าได้ ทั้งการงานการเงิน ความรัก รวมถึงโชคลาภที่ยังลุ้นได้อีกด้วย ดีทุกเรื่องขนาดนี้จะไม่เรียกว่าเป็นปีทองของชาวราศีพฤษภได้อย่างไร 4. ราศีสิงห์ 17 สิงหาคมถึง 15 กันยายน ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในปี 2565 นี้ เรียกได้ว่าเป็นปีที่การงานได้พ้นเคราะห์กับเขาสักที เพราะตลอดปีที่ผ่านมางานโดนราหูครอบงำ เรียกว่าเจออิทธิพลของการโดนดองความสำเร็จเอาไว้ ซึ่งในปี 65 นี้เป็นจังหวะของชาวราศีสิงห์แล้ว ที่จะมีความสำเร็จในเรื่องงานให้ชื่นใจสักที เช่นเดียวกับเรื่องของความรักก็มีจุดของการที่ราบรื่นขึ้น รวมถึงการเงินที่ดีขึ้นตามทิศทางของงานที่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าในปี 65 นี้เป็นปีที่โดดเด่นในความสำเร็จของชาวราศีสิงห์เลยก็ว่าได้ สรุปแล้วเรียกได้ว่าปีนี้ชาวราศีสิงห์นับว่าจะปรากฏเรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิตในทุกเรื่อง ทั้งการงานการเงินความรัก แม้ความสำเร็จจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่หวือหวามากนัก แต่เมื่อลองเปรียบเทียบกันในปี 64 ที่ผ่านมา ถือว่าดีมากเป็นกองเลยทีเดียว จึงทำให้ในปี 65 นี้ ถือเป็นปีที่ชาวราศีสิงห์จะสามารถตั้งตัวตั้งหลักชีวิตได้ และ 5 ราศีกัน 16 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ในปี 2565 นี้เป็นปีที่ชาวราศีกันจะได้พบกับความสำเร็จที่รอคอย ความสำเร็จของชีวิตที่ถูกดองไว้ตลอดปีที่ผ่านมาจะผ่านพ้นไปแล้วในปี 65 นี้ ชีวิตใหม่กำลังก่อเกิดให้ชาวราศีกันได้ตั้งหลักได้แล้วในปีนี้ ทั้งการงานการเงินความรักล้วนพบกับจุดที่ประสบความสำเร็จได้ในทุกด้าน จากสาเหตุที่ดาวใหญ่ๆทั้ง3ดวง กลับมาให้คุณแก่ดวงชะตาอีกครั้ง ทั้งดาวพฤหัสที่หลุดจากภพอริ ดาวราหูที่เบียดเบียนความสำเร็จของชาวราศีกันมา1 ปีครึ่ง และดาวเสาร์ที่กลับบ้านตัวเองไม่ส่งโทษกับภพเรือนอื่นๆ จากอิทธิพลของดาวใหญ่ทั้ง3ดวงทำให้ชาวราศีกันมีจุดของการพลิกผันชีวิตไปในด้านบวกได้อย่างชัดเจนมากในปี 65 นี้ ต้องบอกเลยว่าในปี 65 นี้สำหรับชาวราศีกันถือเป็นปีที่สำคัญในการเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้ชีวิตอย่างยิ่งเพราะดาวใหญ่ๆล้วนลงตัวเปิดโอกาสสร้างความสำเร็จให้กับชาวราศีกันอย่างชัดเจนทำให้ในปี 65 ของชาวราศีกันเป็นปีที่ชาวราศีกันมีโอกาสในความสำเร็จในทุกด้านการงานการเงินความรักจึงทำให้ปี 65 นี้ชาวราศีกันถือเป็นปีที่ดีมากเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 5 ราศีที่เราได้นำมาฝากกัน เทวดาเปิดทางบังเกิดโภคทรัพย์สมหวังกับสิ่งที่รอมานาน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันและขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ